วันนี้นะคะ ถ้าคุณเองหรือว่าคนที่คุณรักได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง คุณรู้ไหมคะ ว่าคุณเลือกรักษาที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นจุฬา รามา ศิริราช หรือสถาบันมะเร็งนะคะ คุณรักษาได้ทุกที่แค่คุณมีบัตรใบนี้ค่ะ บัตรประชาชนค่ะ เดี๋ยวอธิบายฟังค่ะ เมื่อได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนะคะ ให้คุณคุยกับแพทย์ผู้ทำการรักษาว่าคุณจะไปรักษาต่อที่ใด ซึ่งในนี้จะมี ให้เลือกรวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แห่งนะคะ ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าคุณอยู่เขตไหน คุณก็เลือกเลยว่าคุณอยากจะรักษาที่ไหนนะคะที่ที่โรงพยาบาลนะคะจะประสานข้อมูลเรื่องของการวินิจฉัยของคุณไปที่โรงพยาบาลปลายทาง
ถัดมาเจ้าหน้าที่
และคุณสามารถที่จะไปโรงพยาบาลปลายทาง เพื่อทำการรักษาต่อโดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัว เพียงแค่คุณยื่นบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ ให้คุณแจ้งโรงพยาบาลปลายทางว่าคุณใช้สิทธิ์การรักษาของ Cancer Anywhere หรือมะเร็งรักษาได้ทุกที่นะคะ เพียงเท่านี้ทุกคนจะอำนวยความสะดวกให้คุณเอง และคุณก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องขั้นตอนและค่าใช้จ่ายในการรักษาอีกต่อไปค่ะ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมบอกว่าชอบที่ในคอมเมนต์ และก็แชร์ไปให้คนที่คุณรักนะคะ